เอ๊ะเหลือของดีมั้งเลยไปเนาะเห็นตรงโน้นเบอร์น้ำยางก็ซื้อเพลงบาทห้าสิบดอกเราถูกจากนี้ไปใกล้หนูอยู่ <laughs> เดี๋ยวกำไรลูกบาทห้าสิบพี่น้องต้องพ้นจากนี้ไปนู่เอ๊ะนู่มันได้ดีวะวะเนาะอ่าเนี่ยเวลาเวลาเอาซื้อน้ำมันละเอ๊ะร้านนั้นจะโทกหนึ่งบาทพี่น้อง ไปร้านนั้นเลยพี่น้องนะหนึ่งบาท หันดุนยาโนแต่พอเรื่องอาคิเราะห์ได้เลยวะปนนี้ได้เลยวะนะอย่าปรับเอาทีดี เนาะมันขนาคิดอยู่เหมือนกัน เนาะ แต่ขณะเดียวกันฮูกมวาโรเนี่ย ถูกจัดตั้งขึ้นมาบนโครงสร้างบนฐาน แห่งความลำบากความยาก วาโรนี่ และด้านมัมบะเลฮารอกันก็คืออิฮติยาต อ่านี่นี่นี่ของวาโรนี่บอกอิฮติยาต คำว่ามัมบะเลฮารอนี่เนี่ยนี่อิฮติยาตนี่เป็นเพื่อละ ให้ปลอดภัยไว้ก่อน เห็นได้มั่งไม่ได้มั่งเออมีช่องทางที่เออตัดไปเลยพี่น้องไม่เอาเลยอ่าเนี่ยเขาเรียกอิฮติยาต เช่น บางคนว่าชานโครงอิหรอมไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์ เขาห้ามใช้ สบู่อ่าไม่ใช่สบู่หอมพี่น้องนะช่วงโครงอิหรอม พี่น้องว่าฉันสับสนหมดแล้วดิ เบิดเสนูเขาว่าได้ถ้าไปเละไม่ปลืออ่า พอฟังเสนี่ครูนี่บอกไม่ได้ไม่ได้ พี่น้องชาวบ้านว่าฉันมัวหมดอืม เพราะสบู่นี่อย่าลืมพี่น้องว่ามันหอมไหมมันก็หอม นะ แล้วเป้าหมายของสบู่คืออะไร ชำระทำความสะอาดร่างกายอันคือหนึ่ง สองก็คือ เพื่อให้มีกลิ่นหอม ทุกโรงงานผลิตสบู่พี่น้องถามว่าใส่ตรงใส่ให้มันหอมพอเป็นเป้าหมายรวมอีกเป้าหมายหนึ่งเลย เนี่ย ทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดจากแบคทีเรียอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าสบู่ไหนไม่หอมอ๋อแต่ผมบอกพี่น้องไม่เคยซื้อ นะฮะ แสดงว่าตัวหอมนี่เป็นเป้าหมายรวม ไม่แพ้กับซักฟอกร่างกาย เนี่ย พอเล่ในทัศนะความคิดเห็นของเราบรรดาอุลามะพี่น้องกลุ่มที่หนึ่งว่าเออไม่ปลือ ไอ้หอมนั่นพลอยดอกอ่าเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือชำระทำความสะอาดร่างกาย พิษกับน้ำหอมตรงๆโนน้ำหอมตรงๆนี่คือเนี่ยเป้าหมายหอมเลย ไอ้สบู่นี่คือทำความสะอาดดอกไม่ปลือ อ่าไม่ปลือ กลุ่มที่สองว่าไม่ได้ ทำไมพี่น้องเพราะถึงแม้จะเป้าหมายหลักเนาะ ชำระทำความสะอาดร่างกายก็จริงแต่หอมนี่คือเป็นป่าไม้ร่องป่าไม้ร่องก็ไม่อาจที่จะตัดทิ้งได้ เพราะฉะนั้นมีเจตนารมณ์เพื่อหอมเหมือนกัน ถามว่าในใจที่ทุสาโบนี้ มันมีพี่น้องให้ร่างกายได้หอมเหมือนกัน ไม่ได้อ่าเนี่ยเอาชีวาปลือพี่น้องฮุกมวาโรนี่ อ่าเอาวาโรสะอิดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ายึดถือหลักของฮุกมวาโรนี้อย่าลืม ทุกวางบนฐานป่ายก ของอยากอยากสะอิดเลยเนาะฮุกมวาโรนี่มันก็เล่นกันพี่น้อง และสองบนฐานแห่งการอิห์ติยาตหรือมัมบลิฮะโร คัดสรรสิ่งที่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยตัดไปเลยฉันไม่ใช่ปลอดภัยที่นั่นอ่าเนี่ย ถึงเพราะฉะนั้นไอ้เพื่อนข้อชายข้าชายไปแล้วอ่าเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าก็เนาะอ่าแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้หลักของผู้กม วาโร อ่าเนี่ย ถึงที่นั่นอะไรมันดีวะพี่น้องวาโรนี่แหละมันดีกว่า เอ๊ะเหลือกล้องดีมั้งเลยพี่น้องเห็นตรงโน้นเบอร์นำยางก็ซื้อเพลงบาทห้าสิบดอกเราถูกจากนี้ไปใกล้หนูอยู่ <laughs> เดี๋ยวกำไรลูกบาทห้าสิบพี่น้องต้องพ้นจากนี้ไปนู่เอ๊ะนู่มันได้ดีวะวะเนาะอ่าเนี่ยเวลาเวลาเอาซื้อน้ำมันละเอ๊ะร้านนั้นจะโทกหนึ่งบาทพี่น้อง ไปร้านนั้นเลยพี่น้องนะหนึ่งบาท หันดุนยาโนแต่พอเรื่องอาเครัตได้เลยวะปนี้ได้เลยวะนะอย่าปรับเอาทีดี โนมันขนาคิดอยู่เหมือนกัน เนาะ คือที่พูดมาเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจว่า ทานของวารโรนี้ หนึ่งอยากเนาะลำบากสองก็คืออิห์ติยาตเพื่อความปลอดภัยอ่านะ ตัวละมาโนโยมัมบลิฮาโรกัน